อย่างนี้หลายคนตีแล้วเนี่ยมีอาการขุดดินบ่อยนะครับขุดดินอาการขุดดินเนี่ยคือคือพูดง่ายว่าตีไปเนี่ยแล้วปรากฏว่าลูกเนี่ยมันสอดเข้าไปใต้มันสอดเข้าไปใต้หญ้าอย่างนี้มันสอดเข้าไปคือตีปุ๊บเนี่ยลูกปุ๊บเนี่ยแล้วหญ้าแม่งเปิดแบบเนี้ยพอหญ้าแม่งเปิดอย่างนี้ก็คือพูดง่ายหญ้าไม่ขาดและพอปรากฏตีไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้ระยะนะครับตั้งใจจะตีให้อ่อนแม่งขุดซะอย่างนั้นนะครับแม่งขุดซะอย่างนั้นตีขุดนั้นวิธีการแก้ของการตีขุดเนี่ยสาเหตุของการตีขุดคืออะไรรู้ป่ะไม่มีอะไรนะครับแล้วไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับไม่ต้องไปสนใจ mechanic อะไรอีกมากมายอีกไงมันมีอยู่แค่สองข้อข้อที่หนึ่งคือที่ทำให้มันตีแล้วฉึกเนี่ยที่ไม่ใช่ตีแล้วขุดดินเนี่ยคืออะไรวะคือการหยุดตีอ่ะ backswing ขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ตีถึงแค่ตรงเนี้ยแล้วไม่ตีต่อ นะครับไม่ยอมตีต่อคือลงมาปุ๊บเนี่ยตีตรงเนี้ยตีถึงแค่ตรงเนี้ยแล้วไม่ตีต่อเนี่ยพอไม่ตีต่อเสร็จปุ๊บแม่งขุดทันที นั้นวิธีการคืออะไรครับไม่มีอะไรครับยืนน้ำหนักให้เต็มเท้าพอยืนน้ำหนักเต็มเท้าปุ๊บเนี่ยนะครับดันก้นแบงหลังยืนตรงดันก้นแบงหลังพักเข่าลงมานิดนึงจะเห็นว่าตัวมันโน้มไปข้างหน้าแล้วเสร็จปุ๊บเป็นไงน้ำหนักจะเต็มเท้าแล้วยืนไม่จะได้ทรงพอดีเลยนะมันจะได้ทรงเลยเห็นป่ะโอ้โหทรงมันใช่เลยคือทรงแม่งคือทรงโปรอ่ะยืนแล้วอ่ะนะครับอ่ะแล้วปรากฏเมื่อยืนได้น้ำหนักเต็มเท้าแล้วเมื่อได้น้ำหนักเต็มเท้าแล้วเสร็จปุ๊บเป็นไงครับก็ขึ้น backswing ขึ้นไปแล้วก็ ตีให้มันผ่านออกไปแค่นี้เองนะครับอาการที่ขุดแม่งหายแล้วนะครับยืนน้ำหนักให้มันเต็มเท้าแต่ในขณะเดียวกันคนที่เคยยืนน้ำหนักปลายเท้าอาการที่ขุดมันจะมีอยู่ตลอดเวลาตีขุดเนี่ยให้มายืนน้ำหนักให้เต็มเท้าอย่างที่บอกนะครับพอยืนน้ำหนักเต็มเท้าอย่างที่บอกเสร็จปุ๊บเป็นไงครับขึ้น backswing แล้วขึ้นไป เห็นไหมฮะแล้วก็ตีแม่งไป แล้วตีให้ผ่านไปอย่างเดียวอะแค่นั้นแหละครับจบ